นี่คือนาฬิกา SmartWatch หน้าจอโค้งจาก aolon ที่ใช้ชื่อว่า Watch Curve ตัวนี้ให้ฟังก์ชันมาแบบจัดเต็มในราคาแค่เพียงหลักร้อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหานาฬิกา SmartWatch เอาไว้ใช้งานเอาไว้ออกกำลังกายนะครับ ลองดูคลิปนี้ให้จบครับ ตัวนี้ให้หน้าปัดกว้างมาถึง สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรและยังเชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม อีกต่างหาก ใครที่จะเอาไว้ใส่ออกกำลังกายตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อได้ถึง ไอ พี เอ็กซ์ หกสิบแปด เลย เพราะฉะนั้นใส่ล้างมือใส่ออกกำลังกายได้แบบสบายๆเลย และฟังก์ชันที่เขาให้มาคือแบบจัดเต็มสุดๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโทรออกรับสายก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือดกิจกรรมการก้าวเดิน หรือจะเป็นการเก็บสถิติการนอนหลับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Dafis นะครับผมในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ กดเข้าไปเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ มากมายเลยในแอปพลิเคชัน รวมไปถึงการเปลี่ยนหน้าจอ SmartWatch ของเรานะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับผมไปเลือกได้เลยนะ และยังไม่หมดนะ ตัวนี้สามารถที่จะโทรออกรับสายได้ผ่าน SmartWatch ตัวนี้ได้เลย ของเล่นเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสายเหล็กนะครับของคุณผู้ชายหรือจะเป็นของคุณคุณผู้หญิงนะครับผมก็สามารถมีสายให้เลือกเปลี่ยนเช่นเดียวกัน บอกได้เลยว่านาฬิกาหลักร้อยแต่ให้ฟังก์ชันมาแบบจัดเต็มขนาดนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับผมกำลังมองหา SmartWatch ในฟังก์ชันที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเนี่ย ผมแนะนำนะครับผมลองเปิดใจเอาตัวนี้ไปใช้ดูนะครับผมดีไซน์สวยงามไม่เอาแน่นอน พิกัดผมทิ้งไว้ให้ที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย